ผู้ที่ฮื้อแสงประทีปเป็นตาล ย่อมทำฮื้อมีปัญญาเฉลียวฉลาด มีปฏิภาณว่องไว แตกฉานในสรรพวิชา ทั้งทางโลกและทางธรรม ขอเจิญจวนผู้มีจิตศรัทธา ร่วมเป็นเจ้าภาพตานโกมไฟหนึ่งหมื่นดวง ณ วัดศรีบุญเรือง ตำบลสันทราย อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ เนื่องในโอกาสประเวณียี่เป็ง เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา แด่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า และร่วมอนุรักษ์ประเวณียี่เป็ง โดยเป็นเจ้าภาพโกมดวงละ ห้าสิบ บาท และบันทึกชื่อผู้บริจาคลงในโกม และจะมีพิธีถวายโกม หนึ่งหมื่น ดวง พร้อมแท่งโกมหลวง ในคืนวันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้ ท่านสามารถบริจาคร่วมเป็นเจ้าภาพได้ที่ อาคารพระเจ้าตนหลวง วัดศรีบุญเรือง หรือที่คณะกรรมการวัดทุกท่าน หรือที่สถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ ฝางชนูเรดิโอได้ทุกวัน หรือโทร ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง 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 หก สาม เจ็ด ศูนย์ หก สอง สี่ เจ็ด สี่ แปด สอง สาม สาม ทำบุญตานโกมเพื่อเป็นแสงสว่างนำทางแห่งชีวิต